วันนี้กับผมโฟกบีบอยแล้วก็น้องฟอร์ดสไนเปอร์นะครับ
ครับ
ตอนนี้เข้ามาสีแดงเลยนะครับ
จัดมาไฟกับพริบ
วันนี้ผมจะไปตีบอสทหารด้วยนะครับ บอสชื่อว่าอะไรครับน้องฟอร์ด
บอส ไว้อะไรเดา
ครับไปตีกัน อ้าว บอสก็ไม่มีทำไงดีครับ
ก็ไม่เป็นไรครับรอบอสเกิดครับ
เจ็บจังนั่นก็ผมก็ขออนุญาต
ไม่เป็นไรครับต่อบอสอื่นก็ได้ครับ ขอกด quest ออกก่อน
ไปกันบอสไปตีบอสไปตีบอสบอส ไปตีบอสบากี้กัน
บอสบากี้
ถ้าคอมค้างขออภัยด้วยนะครับ เพราะเป็นคอมแม่ผมนะครับ
โอ้ยบอสบากี้อยู่พอดีเลย
ตอนนี้กล่องสมบัติก็ไม่มีต้องไปรับ quest
ใช่
ตีบากี้
บากี้
อ้าวเปิดแล้วนะครับบอสบากี้ตอบได้ easy อะครับ
เนี่ย
สวยไป ไปเกาะหิมะกันนะครับ เกาะหิมะอยู่
กอหิมะจัดไปครับ
จัดไปไปกระพริบ โจะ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 อะหยอกเล่นครับท่านผู้ชม เฮ้ เล่นมุกหน่อย
เฮ้ยเข้ากับเป็ดทีวี
กำลังกระเป็ดทีวีตัวปลอมนะครับจริงๆครับเปิดให้ดูเลยนะครับไม่เชื่อก็เปิดให้ดูเลยครับนั่นไงครับ95กระเป็ดทีวีครับ
ตัวปลอมครับ
ฉายาก็ตัวปลอมจริงด้วยครับ ไม่เชื่อก็ลองค้นหาไปเลยครับผมไม่ได้โกหกพูดจริงๆ 1,000,000%และตอนนี้
ใช่เขาเส้นเกิดด้วยครับเพราะมีคนซ่าอยู่
บอสหิมะ ใช่มีคนซ่า
เดี๋ยวพอฆ่าบอสแล้วก็ตาย แล้วก็ไม่ได้เกิดก่อนนี้ด้วย โอ้ย ทำอะไรจ๊ะ
เอาว่าไงนาย นายอยากเป็นเพื่อนฉันเปล่าเบคอนน้อยเปล่าโอ้ยมาเตะต่อยทำไมฉันเนี่ย
ทำไมโอ้ยไม่เปิดวีบีด้วย
โอ้ย
ใช้ผลแสงด้วย รับเค
ไปตีกันครับ เอาไปเลย
บอสเยติ เกิดครับ
ไปเลยนี่โจมตีไปหนึ่ง นี่โจมตีไปนี่โจมตีมาจบแล้วครับ
ต่อไปก็เป็นบอส
ไปได้ไปดิบอ
ว่าอะไรดีครับพี่โฟครับ
ส ก็จะเป็นบอส เกาะลิงครับบอสเกาะลิง
จัดไปไฟกระพริบครับ
เชโตเอาเรื่องอยู่
บอกเลยครับบอสลิงอย่าง easy ครับ แต่ว่าบอสลิงยังไม่เกิดครับรอเกิดก่อนแป๊บนึงครับ
อ้าวงั้นถึงจะไม่เกิด พวกเราก็ไปที่เกาะ คุกนรกอิมเพลดาวครับ
เดี๋ยวขอ save เกิดไว้ด้วยครับเพราะมีเด็กซ่าครับ
เด็กซาเกินแถวๆนี้
ใช่ มาทีไรก็ซ่าเหลือเกิน แต่ผมขอปิด PVP ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เปิดอยู่
ตอนนี้ผมจะไปล่าค่าหัว
ลาเข้า
แต่แพ้ แต่ไม่รู้ผมจะแพ้ไหม
เฮ้ย
ฟอร์ดฟอร์ดครับ
ไปไหน
น้องฟอร์ดครับ อย่าไปซ่ากับเขาเลยนะครับ เดี๋ยวค่าหัวรถ
เอา ไปไหนครับ ผมไม่ได้ทำอะไร
ไปที่เกาะคุกในอิมเพลดาวครับ
รอบอสเกิดก่อนนะครับ1 นาทีครับ
1 นาที1 นาทีพ่อผู้ชมรอ
ผมรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ผมไม่มี Robux ครับ ผมไปซื้อชุดหมดแล้วครับ
ใช่ แล้วก็
เออ ฮะ อ้าวอันนึงนะครับ รอก่อนรอก่อน นั้นพวกเราก็ไปโจมตีบอส ไปที่บอส เกาะคุกอิมเพลดาวนะครับ ไปเลยไปเลย
แต่ว่าเห็นเรือวายครับ เรือวายไม่ใช่ครับ เรือหายครับ
เรือหายเรือหาย
เดี๋ยวพอตบบอสคุกอินดาวเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่เกาะลิงต่อนะครับ ว่าบัตมาบอสจะเกิดไหม
เหลืออีก100เลเวล ผมก็จะได้ไปโลกใหม่แล้ว โลกที่สองนั่นเอง
พอเจอกันโลกที่สองครับ
เอ้า บอสก็เกิด
บอสก็เกิดแต่ว่าบอสตัวหนึ่งยังไม่เกิด
ครับตามนั้น
ไม่มีโดฟามิงโก้เปล่าอ่ะ ขอดู stat ก่อนนะครับ
stat 30 up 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 เลือดครับ up เลือด
อัพเลือดจัดไปครับ
up เลือดให้หมดก่อน เอาให้หมดเลยนะครับเลือด
จะได้ตีบอสง่ายๆ
แบบ ง่ายๆแบบ easy
เดี๋ยวยังไม่รับ quest เลย
รับ quest ก่อนรับ quest ก่อนผมลืม โอ้ยโอ้ย ขอโทษครับ ขออภัยด้วย
แต่ว่าบอสฟามิงโก้ไม่เกิดครับ ไม่เป็นไรตีบอสตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ครับ
ผมสายซ่าอยู่แล้ว ผมไม่กลัวหรอกบอสไหนก็ตามยกเว้นบอสแฟรงกี้กับบอสก็อตเอเนล
บอกเลยครับตีโคตรยากนะครับ
ใช่แล้วครับ อ้าวเสร็จแล้วครับ ไปต่อ
ไปที่เกาะไหนดีครับไปเกาะเดิมครับ
ไปที่เกาะ ไปเกาะลิง
ขอฆ่าตัวตายแป๊บนึง
ทำไมไม่บินล่ะ
เอ้าก็เกิดเกาะลิงไง
อ๋อ แล้วไป เอาตอนนี้ผมก็รู้ไปดูกันว่าบอสลิงเกิดไหม ถ้าบอสลิงเกิดไปรับ quest ก่อน
เฮ้ยเจอแล้วครับแต่ว่าลืมรับ quest ครับ ขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัยเสียงรบกวนล่วงหน้าด้วยนะครับ
กอริลลาคิงจัดไป
โอ้ว่าไงนาย
เฮ้ยอย่าสากับเขานะครับว่าเขาสมบูรณ์ได้ผลดี ถ้าเราสากับเขาบอกเลยครับว่าลิงอย่าง easy skill เดียว
Easy แบบ easy มากครับใครตบไม่ได้นี่โคตร โคตร
ต่อไปครับบอสที่อยู่เกาะ
อยู่
บอสที่อยู่เกาะแม็กมาครับ
แม็กมาแม็กมาอาใครนู่นนะครับอาใครหยุด
อาคายุสกาสุกิ แป๊บนึงครับ
ไปดูกัน
skill cooldown บินไม่ถึงครับ อ๋อเราลืมแวะตัวบอสเล็กครับ
ใช่บอลเล็กบอลเล็กไปที่เกาะ
ไม่เป็นไรครับ
ทหารเรือก่อนครับไปที่เกาะทหารเรือนู่นไปที่เกาะกลางก่อนไปเกาะกลางก่อนครับเกาะกลางเกาะกลางมีบอสอารมณ์เกิดไหม
ไม่รู้ดิครับ
ไปดูกันผมไม่รู้มีบอสอารมณ์เกิดไหม
บอสอารมณ์ไม่เกิดจริงๆด้วยครับ
spawn บอสหน่อย
spawn ได้เหรอ
ไม่ได้ ไปที่เกาะไม่ใช่ไปเกาะมารินฟอร์ดกันครับ
น่าจะมีบอสเกิดสักทีครับ
โอ้ยจะถึงแล้วนะครับใจเย็นนะครับท่านผู้ชมอย่าหัวร้อนนะครับ จะถึงแล้วถึงแล้วครับไม่รู้บอสเกิดหรือยัง เอากดครับกดรับ quest ก่อนครับขั้นแรก
บอสไวเอสไรเดอร์ อ้าวบอสไม่เกิด
เอาไม่เกิดทำไงดีครับ
ไม่เป็นไรก็ต่อบอสอื่นบอสอาคาอินุ เกาะแม็กมาอยู่ไหนเกาะแม็กมา
ถ้าไม่มีบอสอาคานุ ก็
ต่อที่บอสเล็ก
บอสเล็กไม่เกิดก็จบคลิปเถอะ ขอคำหยาบเพียงล่วงหน้านะครับ ปิด quest ก่อนครับปิด quest ก่อนครับ
ใช่ครับ